สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง spin trick ครับผมก็วันนี้นะครับจะมาสอนท่าเล่นต่อจากท่าที่แล้วนะครับ จากการโยนแนวตั้งนะครับผมวันนี้เราจะมาโยนแนวนอนกันนะครับผมไปดูกันครับ ครับก็สำหรับ spin trick ในแนวนอนนะครับผมจะเป็นการโยนที่สัมพันธ์ทั้งการโยนและการรับนะครับ ก็เราจะโยนเป็นเส้นตรงแนวนอนนะครับผมจาก trick ที่แล้วเราสอนเป็นเส้นตรงแนวตั้งใช่ไหมครับวันนี้เราต้องรับเป็นเส้นตรงแนวนอนนะครับผม มันเป็นยังไงนะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราโยนนะครับ โยนตรงนี้ ลากเส้นมาตรงนี้ใช่ไหมครับ spinner ต้องลอยมาและมารับอยู่จุดนี้นะครับผม เพราะอะไรนะครับ สมมุติว่าเราโยนจากตรงนี้เนี่ย ขึ้นมารับตรงนี้ โอกาสรับได้มี แต่ว่าถ้าพลาดมันก็จะพลาดเลยใช่ไหมครับ มันเป็นระยะเวลาที่สั้น เราอาจจะโยนจุดนี้มาถึงจุดเนี้ยใช้เวลา1วิในการมองเพื่อรับ แต่ถ้าเราโยนจุดนี้มาถึงจุดนี้นะครับ เราจะมีเวลา 3-4 วิในการมองในการเล็งจุดรับทำให้เราเล็งการรับได้ง่ายขึ้น และสมมุติว่าเราโยนนะครับ จากจุดนี้ข้ามมาจุดนี้ใช่ไหมครับ แล้วเรายังแบบรู้สึกว่าเล็งไม่ได้นะครับ เรายังสามารถย่อตัวตาม spinner นะครับ ที่กำลังจะตกลงเพื่อลงไปรับได้นะครับ เพราะว่าจะมีพื้นที่ให้รับมีระยะเวลาให้มากกว่านะครับผม ส่วนวิธีการโยนนะครับ อาจจะเริ่มฝึกจากการโยนใกล้ๆนะครับผม แต่ว่าพยายามรับให้อยู่แนวระนาบเดียวกันนะครับผม พอเราฝึกโยนใกล้ๆแล้วก็อาจจะฝึกโยนไกลๆนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็พยายามให้อยู่ในเส้นเดียวกันมีเบี้ยวบ้างเล็กน้อยนะครับผม เพราะว่าคงไม่มีใครรับเป็นเส้นตรงนี้พอดี แต่แค่ว่าพยายามรับให้อยู่ประมาณช่วงนี้ อย่าพยายามโยนปุ๊บแล้วรับมาตรงนี้นะครับ เพราะว่าโอกาสพลาดจะมีสูงมาก พยายาม นี่นะครับ รับให้อยู่ช่วงนี้ ครับจบไปแล้วนะครับสำหรับ spin trick ในแนวนอนนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน